ความสุขและชีวิตที่ล้ำค่าที่สุดมีอยู่ในตัวเราแล้วทุกคน เพียงแค่ออกมาคิดนอกกรอบ ยอมรับความคิดที่สร้างสรรค์ รู้สึกถึงชีวิตที่ยอดเยี่ยม แล้วเราทุกคนก็จะเข้าถึงกระบวนการแห่งความสำเร็จที่ล้ำเลิศที่สุด The Masterpiece ลับสุดยอด เขียนโดย อาจารย์สถิตธรรม เพ็ญสุข ครูและโค้ชระดับโลก ผู้ค้นพบการวางระบบจิต Mindset และวิธีการใช้ชีวิต เสียงอ่านโดย จีน่า Jumping Love by The Master Coach Academy บทที่ 7 EP 2 ขณะที่เรากำลังจูนรหัสของความลับในระดับจิตใต้สำนึกนี้ จงเชื่อเถิดว่า โชคชะตาเป็นสิ่งที่เราลิขิตได้ จงเชื่อเถิดว่าสิ่งที่เรากำลังลงมือทำอย่างทรงประสิทธิภาพ จะทำให้เราได้รับผลลัพธ์ที่ทรงประสิทธิภาพเช่นเดียวกัน ความคิดนอกกรอบอาจนำไปสู่ความสำเร็จที่เหนือกว่า มันหอมหวน ยั่วยวน ให้เราค้นพบพลังอำนาจอันลึกลับของตัวเรา ทำให้เราเห็นคุณค่าของชีวิตมากขึ้น และทำให้รู้ว่าเราแตกต่างจากคนอื่น ที่สำคัญ รู้ว่าชีวิตนี้ต้องการอะไร และ รู้ถึงความใฝ่ฝันอันยิ่งใหญ่ ที่ไม่เพียงแต่จะดึงดูดเราให้เข้าไปสู่ความสำเร็จและความโชคดีเท่านั้น แต่ยังสร้างเครือข่าย โอกาส ความโชคดีให้กับตัวเราและผู้คนบนโลกใบนี้ พวกเราพร้อมหรือยังที่จะน้อมรับประสบการณ์ที่แสนวิเศษที่สุดบนดาวเคราะห์ดวงนี้ การคิดนอกกรอบคือการกระตุ้นจิตใต้สำนึกสู่ความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆ เป็นการค้นพบพลังอำนาจของความมหัศจรรย์ที่ทำให้เรารู้สึกถึงชีวิตที่ล้ำค่า ยอดเยี่ยม เต็มไปด้วยโอกาส และความโชคดี ผมย้ำครั้งแล้วครั้งเล่าที่ทำให้เราทุกคนได้รู้สึก ถึงความจริงที่ยิ่งใหญ่ ความจริงที่โชคดีเหลือเกิน ความจริงที่ได้รู้ว่าบัดนี้เราเป็นผู้ลิขิตชีวิตของเราด้วยตัวเราเองอย่างแท้จริง เรากำลังทำให้ภูเขาน้ำแข็งที่สูงเสียดฟ้าและข้างล่างของภูเขาที่ล่องลอยอยู่ในมหาสมุทรละลายไปชั่วพริบตา เพราะเราได้ค้นพบความลับของชีวิตอย่างแท้จริง ความลับ ก็คือเราเป็นคนโชคดี ความลับ ก็คือเราเป็นอัจฉริยะ เราคือจิตวิญญาณที่เต็มไปด้วยความตื่นรู้เบิกบาน เราคือชีวิตที่ยอดเยี่ยมที่สุด ที่กำลังค้นพบประสบการณ์ของความเป็นมนุษย์ บนโลกใบนี้ ด้วยการค้นพบกฎแห่งจักรวาล ที่ทำให้เราสามารถใช้ชีวิตด้วยความรักและความสุขอันยิ่งใหญ่อย่างแท้จริง ได้โปรดบอกตัวเราเองตลอดเวลาว่า เราจะใช้สัญชาตญาณของความเมตตา ความดีงาม และความอ่อนโยน เพื่อทำให้เราได้บรรลุเป้าหมายของความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ เราพร้อมแล้วที่จะทำสิ่งยอดเยี่ยมที่สุดให้กับชีวิตของเรา เราพร้อมแล้วที่จะละทิ้งสิ่งที่ดี เพื่อสิ่งที่ดีที่สุด เราพร้อมแล้วที่จะรู้จักปฏิเสธ เรากล้าหาญที่จะยืนยันกับความเชื่อที่วิเศษสุดที่อยู่ในตัวเรา เรายืนหยัดทำในสิ่งที่ใช่ ในวิสัยและอุดมการณ์อันยิ่งใหญ่ของเรา ชีวิตที่ดีกว่าเดิมนั้น แค่ปรับอุปนิสัยและเชื่อมโยงกับความปรารถนาอันยิ่งใหญ่ เราก็จะสามารถค้นพบผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมได้อย่างง่ายดาย จงใช้คำพูดที่แสนพิเศษที่สุด เพื่อบอกกับตัวเองว่า เราทำได้ คำว่าเราทำได้นี่แหละ คือพลังอำนาจแห่งจิตใต้สำนึกที่เร้นลับและทรงพลังที่สุดในจักรวาล รวมทั้งบอกกับตัวเองเลยว่า เราจะไม่มีวันผัดวันประกันพรุ่ง เราจะลงมือทำทันที แล้วเราจะทำสิ่งที่เราปรารถนานั้นด้วยความรัก และด้วยหัวใจที่ยิ่งใหญ่ เรากำลังเข้าถึงความเร้นลับของชีวิตที่ทำให้เราไม่มีวันยอมพ่ายแพ้ต่อโชคชะตา ความสุขและชีวิตที่ล้ำค่าที่สุดมีอยู่ในตัวเราแล้วทุกคน เพียงแค่ออกมาคิดนอกกรอบ ยอมรับความคิดที่สร้างสรรค์ รู้สึกถึงชีวิตที่ยอดเยี่ยม แล้วเราทุกคนก็จะเข้าถึงกระบวนการแห่งความสำเร็จที่ล้ำเลิศที่สุด ความรู้สึกมีชีวิต จิตวิญญาณเป็นอมตะ เพราะมันดำรงอยู่เหนือร่างกาย เป็นอนุภาคยิ่งใหญ่ไพศาล ดุจดังจักรวาลที่ไร้ซึ่งขอบเขต และกาลเวลา เหนือกาลเวลา ดังนั้นเมื่อเราลงมือทำและใช้ชีวิตอยู่ด้วยหัวใจที่ยิ่งใหญ่ จงรู้เถิดว่ามันคือการกระตุ้นจิตวิญญาณอันอมตะของเราให้เข้าสู่สภาวะแห่งความเป็นนิรันดร์ จงเข้าสู่ความรู้สึกของหัวใจและการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ จงหายใจเข้าไปลึกๆ แล้วจะรู้สึกเลยว่าขณะนี้ เราได้ตื่นรู้แล้วทางจิตวิญญาณ เราได้รู้สึกถึงความสุขแล้ว เราได้ค้นพบความลับของชีวิตแล้ว เราได้เข้าถึงความยิ่งใหญ่ของจิตใต้สำนึก และความคิดอันปราดเปรื่อง ซึ่งทำให้เราหลุดพ้นไปจากตัวตนเก่า คือความคิดเก่าอย่างสิ้นเชิง จงเข้าไปถึงความรู้สึกแสนมหัศจรรย์ที่ทำให้เรามีลมหายใจ อยู่ด้วยคุณค่าของความเป็นมนุษย์ ขณะที่เรากำลังทำสมาธิและเชื่อมโยงจิตวิญญาณของเรากับจักรวาล ในแบบฝึกหัด นี้ขอให้รู้สึกว่า เรากำลังรักและศรัทธากับชีวิตอย่างเหลือล้น ขอให้รู้สึกถึงความสุขที่เราได้รับจากประสบการณ์ที่เรากำลังตระหนักรู้ ในขณะนี้ ขอให้เราเข้าถึงหัวใจและจิตวิญญาณที่กำลังสั่นสะเทือนอยู่ในอะตอม และ เซลล์ในร่างกายของเราพร้อมๆกัน ความรู้สึกมีชีวิต เรากำลังกระตุ้นกฎแห่งแรงดึงดูด เพียงแค่เชื่อว่า เราสามารถทำได้ เราแค่เชื่อว่าเราทำได้ เราทำได้เพราะ เรารู้สึกได้ แล้วความสำเร็จ ความอุดมสมบูรณ์ ความโชคดีจะเกิดขึ้นกับจิตใต้สำนึกของเรา ในระดับโมเลกุลและในดวงวิญญาณของเราอย่างแท้จริง อนุภาคของอะตอมที่แผ่ซ่านจากเซลล์ในร่างกายของเราจนเกิดประจุไฟฟ้าและความซาบซ่านขึ้นนั้น หมายถึงอนุภาคทางพลังงาน ไม่ว่าจะเป็นโปรตอน นิวตรอน และอิเล็กตรอน ในระดับเซลล์ของเรากำลังเกิดการสั่นสะเทือนอย่างน่ามหัศจรรย์ การสั่นสะเทือนทางฟิสิกส์นี้ทำปฏิกิริยาทางเคมีในสมองทำให้เราเกิดวาร์ปทางควอนตัมซึ่งหมายถึงการรับรู้ที่เหนือกว่า ประสบการณ์ที่เหนือกว่าทำให้เราสามารถรู้สึกกับสิ่งที่เราคิด เข้าใจถึงสิ่งที่เราประจักษ์แจ้งในชีวิตที่ดำรงอยู่ในสภาวะความเป็นมนุษย์บนดาวเคราะห์โลกดวงนี้ เรากำลังได้รับการกระตุ้นเพื่อตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ รวมถึงสภาวะการทำงานอันลึกลับของจิตใต้สำนึกที่ได้รับการกระตุ้นอย่างมีประสิทธิภาพ เรากำลังค้นพบทางเลือกใหม่ที่ทำให้เราเป็นอิสระจากความคิดเก่าหรือความเชื่อที่ไม่เคยส่งผลให้เรารู้สึกถึงความสมบูรณ์แบบในชีวิตเลย เรากำลังค้นพบสัจธรรมใหม่ ค้นพบชีวิตใหม่ ค้นพบทางเลือกใหม่ ค้นพบวิถีชีวิตที่ยอดเยี่ยมที่สุด เพื่อให้เราหลุดพ้นจากโซ่ตรวน จงหายใจเข้าไปลึกๆ อีกครั้งหนึ่ง แล้วบอกกับตัวเองว่า เราพร้อมแล้วที่จะอุทิศชีวิตและดวงวิญญาณของเราให้กับสิ่งที่เราปรารถนา เราพร้อมแล้วที่จะใช้ชีวิตอย่างคนที่อุดมสมบูรณ์และโชคดีอย่างแท้จริง เราพร้อมแล้วที่จะดึงดูดความอุดมสมบูรณ์ ความมั่งคั่งร่ำรวยมาสู่ชีวิต เราพร้อมแล้วที่จะใช้ชีวิตอยู่เหนือโชคชะตา เราจะเป็นผู้ลิขิตโชคชะตา และเป็นผู้ลิขิตชีวิตของเราเอง ทั้งหมดนี้คือการจูนจิตในระดับของจักรวาล เข้าถึงความรู้สึกนี้อีกครั้งหนึ่ง เข้าถึงความรู้สึกของหัวใจ ดวงวิญญาณ และธาตุรู้ที่กำลังแผ่ซ่าน ออกจากหัวใจของเราในขณะนี้ โปรดจงจุดไฟแห่งความกระตือรือร้น และแสงสว่างแห่งดวงวิญญาณ ให้เปล่งประกายออกมาจากความรู้สึกอันยิ่งใหญ่ ด้วยความซาบซึ้ง และความรักที่เต็มไปด้วยความถูกต้อง เที่ยงธรรม เราต่างมีชีวิตอยู่บนโลกนี้ เพื่อค้นพบความลับ และค้นพบความหมายของการใช้ชีวิตอย่างยิ่งใหญ่ที่สุดบนโลกใบนี้ ไม่จำเป็นต้องต่อต้านและบ่ายเบี่ยง ต่อสิ่งที่เรากำลังเผชิญในชีวิต แต่จงรับฟังเสียงหัวใจของเรา รับฟังความรู้สึกตื่นรู้เบิกบานของเรา เพื่อจะได้เปลี่ยนโชคชะตาชีวิตของเรา ด้วยจิตใต้สำนึกอย่างแท้จริง นี่คือช่วงเวลาสำคัญที่สุด ที่เรากำลังค้นพบสัจธรรม ของโลกใหม่ ด้วยการจูนจิต กระตุ้นสภาวะ การทำงานอันลึกลับของชีวิต ซึ่งผมเรียกว่าการกระตุ้นการทำงานของจิตใต้สำนึก ขอให้ทุกคนได้ค้นพบประสบการณ์ที่แสนวิเศษที่สุดบนโลกใบนี้ ด้วยตัวเอง ขอให้เรามีความสุข ขอให้เราค้นพบความเบิกบาน ขอให้ชีวิตของเราเต็มไปด้วยความหมาย และความสุดยอดที่สุดไปตลอดกาล นี่คือเป้าหมายของการถ่ายทอดสัญญาณ และการใช้ชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ หนังสือเล่มนี้ได้บอกเล่าความลับของชีวิต และจักรวาลที่ทุกคนได้รับประสบการณ์แห่งการเรียนรู้ และเปลี่ยนแปลงชีวิตอย่างแท้จริง เพียงเลือกฝึกฝนตัวเอง ตามวิธีการที่ผมถ่ายทอดสัญญาณนี้ พวกเราก็จะได้พบกับพลังอำนาจอันยิ่งใหญ่ของจิตใต้สำนึกของตัวเราเอง ขอให้เราได้ค้นพบชีวิตที่แท้จริง ตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป ขอให้เรากระตุ้นจิตใต้สำนึกอย่างทรงพลานุภาพ และได้รับผลลัพธ์ตามที่เราปรารถนา แค่เข้าถึงสมาธิ เข้าถึงจิตอันสงบบริบูรณ์ เข้าถึงหัวใจที่กำลังซาบซ่าน เพียงเท่านี้ เพียงเท่านี้เอง ชีวิตของเราก็จะบรรลุถึงธรรมชาติสูงสุด แห่งจิตใต้สำนึกอย่างง่ายดาย จบ The Masterpiece ลับสุดยอด ด้วยรักจากหัวใจ อาจารย์สถิตธรรม เพ็ญสุข ครูและโค้ชระดับโลก